สวัสดีคุณนุชนาถและคุณนันทิยานะคะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณหน้าวัดพระแก้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นจุดสุดท้ายที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำของคณะกรรมการสามเสนนั้นเนี่ยเดินเท้าเป็นกองทัพของสามเสนมาตั้งแต่ 10 โมงตรงตอนนี้พี่น้องประชาชนก็เอาพักกินข้าวขวามือของดิฉันนั่นเป็นคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งยังคงตรวจ แถวของพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ
ที่เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเนี่ยก็พักรับประทานอาหารเขาก็เตรียมอาหารมาจากสามเสนนะคะซึ่งมารอตั้งแต่เช้าคุณสุเทพก็ตรวจตราพี่น้องประชาชนว่าได้รับอาหารนั้นนะครบถ้วนกระบวนความกันแล้วหรือยังนะคะแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็ต่างแยกย้ายกันไปดูแลประชาชนกลุ่มต่างๆค่ะว่าพี่น้องประชาชนได้รับอาหารกันพร้อมเพรียงแล้วหรือยังและหลังจากนั้นก็มีประชาชนบางส่วนแยกย้ายกลับไปค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะภาพที่ดิฉันเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นภาพของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ซึ่งเดินทางมาตั้งแต่สามเสนประชาชนที่เดินทางมาอย่างนี้ค่ะคุณนุชนาถและคุณนันทิยามีหลากหลายรูปแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
รูปแบบที่หนึ่งคือที่เดินทางมาอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็มาปักหลักพักค้างอยู่ที่สามเสนมา
ค่ะ ค่ะ
2-3 วันแล้วใช่ไหมคะอันนี้
ค่ะค่ะ
ที่สองคือเดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วมาถึงเมื่อวานใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะค่ะ
อันที่สามคือเดินทางจากต่างจังหวัดแล้วมาถึงเมื่อเช้านี้จำนวนมากค่ะ
โอ้ค่ะ
เพราะว่าบนเวทีที่สามเสนนะคะ
ค่ะ
คุณสสลูกหมีกับสสลูกแนนเนี่ยสองคนบนเวทีแล้วก็คุณถนอมอ่อนเกตพลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณต้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณบุญยอดสุทินไทยนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดต่างต้องทยอยกันอ่านจำนวนรถ
อืม
ที่มาจากที่ต่างๆทั่วทุกสารทิศ
ค่ะ ค่ะ
คือทยอยกันอ่านแทบจะไม่ทันเลยคนนั้นมาจากทางนู้นคนนู้นมาจากทางนี้รถคันนั้นมาจากทางนู้นรถคันนู้นขนคนมาจำนวนเท่านี้แล้วพอรถลงมาเขาก็ล้วนเดินทางไปเข้ามาสมทบกันที่สามเสนเมื่อเช้านี้สามเสนแน่นตั้งแต่คือเมื่อเช้านี้ที่ฉันกับคุณสันติสุขเนี่ยมาทำรายการร้อยข่าวยามเช้าที่บูสกายเนี่ยสัญจรที่สามเสนใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มออกอากาศกันตั้งแต่ 6 โมงเช้า
อืม
ปรากฏว่า คนเนี่ยพอ 6 โมงเช้าเนี่ยออกอากาศไม่ได้สักพักหนึ่งเนี่ยไม่สามารถจะออกอากาศจากที่ตรงหน้าเวทีได้เลยนะคะคุณนุชนาถกับคุณนันทิยา
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะประชาชนเยอะมากต้องย้ายที่ออกอากาศเนี่ยไปนั่งหลังเวทีค่ะ
โอ้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่งหลังเวทีได้เบรกเดียวก็อยู่ไม่ได้แล้วเพราะประชาชนเยอะมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ต้องย้ายขึ้นไปบนเวทีพอขึ้นไปบนเวทีเนี่ยตกใจมากที่คุณสันติสุขเพราะความที่เราพอมาเบรกที่หลังเวทีเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราไม่เห็นว่าด้านหน้าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ปรากฏว่าพอเราขึ้นไปบนเวทีคนที่ล้นหลามเลยค่ะ
ค่ะ
นี่คือคนกลุ่มแรก
ค่ะ
พอ 9:45 คุณสุเทพเทือกสุบรรณปรากฏตัวที่ด้านหลังเวทีพร้อมกับทีมงานคณะกรรมการสามเสน
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งก็คือคณะกรรมการบริหารชุดหลักของพรรคประชาธิปัตย์ที่ลาออกมาจำนวนหนึ่งมาดำเนินการการเมืองนอกสภาใช่ไหมคะที่เวทีสามเสนก็เตรียมขึ้นเวที
ค่ะ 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 อืม
ตรงจุดนั้นเองที่มีสื่อมวลชนทะลักกันค่ะ
โอ้ ค่ะ
สื่อมวลชนนั้นขึ้นไปบนเวที
ค่ะ
คือถ้าคุณนุชนาถกับคุณนันทิยาไปเวทีเนี่ยจะเห็นว่าตรงบันไดอะนะคะ
ค่ะ อาใช่ค่ะ
ค่ะ
ตรงบันไดเนี่ยคุณสุเทพยืนจอดที่บันได
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
พร้อมกับคณะกรรมการ
ค่ะ
แล้วบนเวทีนะคะถ้าคุณสุเทพเงยหน้าขึ้นไปก็จะเห็นสื่อมวลชนนั้นเป็นแผงเลยค่ะ
ค่ะ ไปรออยู่แล้วค่ะ
และทั้งในและต่างประเทศทีนี้ปรากฏว่าพอ
ค่ะ
9:45 คุณสุเทพขึ้นบนเวทีกล่าวปฏิญาณตนตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าคุณสุเทพจะไปที่ไหน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ตำรวจเนี่ยก็เตรียมรอกันมากเลยว่าจะไปที่ไหนพอเขาก็เตรียมบล็อกตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าสามเสนจะไปรัฐสภา
ค่ะ ค่ะ ใช
เขาก็เอา
่
barrier จำนวนมากมาล้อมรัฐสภาไว้ความสูงของ
ใช่ค่ะ ค่ะ
barrier 1 เมตร 50 แล้วก็เตรียม
ค่ะ
barrier 1 เมตร 70เอาไว้เผื่อว่าบรรดามวลชนนั้นเนี่ยจะปีน barrier ปรากฏว่า barrier ก็
คือคุณอัญชลีเขากอดรัฐสภากับทำเนียบเนี่ยแน่นเลยเมื่อเช้านี้เขาคิดว่าคุณอัญชลีคุณสุเทพเนี่ยจะไปที่ทำเนียบเขาก็เลยกอดไว้แน่นเลยอะค่ะ
ค่ะ ทีนี้ปรากฏว่าคือพอ 9:45 คุณสุเทพเดินขึ้นเวทีแล้วประกาศว่าวันนี้นั้นจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
คนก็งงกันนะคะคุณนันทิยาและคุณนุชนาถ
ค่ะ
ค่ะ
จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ไหนเหรอ
ก็เอ๊ะเป็นการเดินเท้าเพราะวันนี้หน้าหนึ่งไปหมดเนี่ยหน้าหนึ่งทุกฉบับเนี่ยคุณสุเทพจะยกทัพ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะไปไหนกันแน่พอ
ค่ะ
10 โมงเป้งคุณสุเทพวางไมโครโฟนปั๊บเดินลงมาเนี่ยนะคะ คือต้องฝ่าคลื่นประชาชนนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วคือระเบียบเนี่ยคือความที่เขาเป็นม็อบมือใหม่นึกออกไหมคะมันอย่างที่คุณสุเทพพูดเมื่อคืนในบนเวทีว่าเป็นม็อบมือใหม่
เข้าใจค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ถูกใจก็ปรับปรุงใหม่ทำอะไรไม่ดีก็ปรับปรุงใหม่ทำอะไรดีแล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้นคือไม่ใช่ไม่มีการจัดระเบียบทางเดินก็เลยต้องฝ่าคุณสุเทพก็ฝ่ามวลชนออกไปเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
จากเวทีกว่าจะออกไปนอกถนนได้ใช้เวลาเกือบชั่วโมงใช่ไหมคะ
โอ
อื้
ขนาดนั้นเลย
ม
ฝ่าออกไปนะคะ
นะคะ ค่ะ
คือเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วพอฝ่าออกไปปุ๊บถึงจัดระเบียบได้ค่ะนี่คือม็อบของคณะสามเสนก็เป็นแบบนี้ค่ะเ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขาไม่ใช่ม็อบมืออาชีพเขาจะทำอะไรที่แบบว่าขลุกขลักไปบ้างแล้วเดี๋ยวเขาจะปรับปรุงทีนี้พอออกไปปั๊บเนี่ยนะคะเขาก็เริ่มแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มคล้องแขนกัน คุณสุเทพเกี่ยวแขนกันกับคุณถาวรเสนเนียมคุณวิทยาแก้วพลได
อืมค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแม่เลี้ยงติ๊ก
ค่ะ
นะคะแล้วก็คุณเอกนัทพร้อมพันธ์คุณกิตทัศน์คุณมัลลิกาบุญมีตระกูล
ค่ะ
คุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคและอื่นๆอีกมากมายค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เริ่มต้นเดินค่ะก็เริ่มต้นเดินออกมาจากสามเสนนะคะก็ออกมาเรื่อยๆที่ถนนสายที่ผ่านโรงพยาบาลรามาธิบดี
ค่ะ
สายพระราม 6ใช่ไหมคะแต่แล้วก็เดินมาเรื่อยๆคือเดินมาไม่หยุดเลยคุณสุเทพประกาศว่าฉันจะเดิน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ขึ้นรถ
ค่ะ
เฮ้ยเดินกันทีนี้พอคุณสุเทพประกาศว่าจะเดินเนี่ยทุกคนแบบแปลกโอ้ยนึกว่าคุณสุเทพจะขึ้นรถ ปรากฏ
อืม
อ๋อ
เดินค่ะ
ค่ะ
ช่างภาพเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ช่างเมื่อเช้าคุณนิชนากับคุณนันทิยาเห็นนะคะช่างภาพรถคันใหญ่ที่เป็นรถโฆษกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โฆษกก็จะประกอบไปด้วยคุณสาธิตวงศ์หนองเตย
ค่ะ
คุณบุญยอดสุทินไทยสสลูกแมนสสลูกหมี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคุณจ่าพงษ์สารคามคุณบีพุทธิพงศ์แล้วก็มีคุณแทนคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มี คุณถนอมอ่อนเก็บพลพอคุณรู้จักไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะค่ะพอคุ้นๆอยู่ค่ะ
คุณถนอมอ่อนเก็บพลนะฮะ
ค่ะค่ะ
คุณถนอมอ่อนเก็บพลกับจ่าพลนั้นโบกธงตั้งแต่จุดเริ่มต้นสามเสนถึงวัดพระแก้ว
โอ้โ
โอ้เหรอฮะ
แล้วพอเดินขึ้นคุณสาธิตวงศ์หนองเตยเป็นผู้ควบคุมการเดินทางค่ะ
ห
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าจากจุดเริ่มต้นแรกเนี่ยไม่มีใครรู้เลย
ค่ะ ค่ะ
บูสกายก็ไม่ไปจ่อบอกว่าคุณสุเทพจะไปไหน
<laughs>
คำตอบของคุณสุเทพก็คือว่า
ค่ะ
เป้าหมายแรกอุรุพงษ์เท่านั้นแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เท่านั้นแหละค่ะ
ค่ะ
คนนี้กรูกันแบบเฮกันใหญ่คือจากสามเสนนั้นไปอุรุพงษ์
ค่ะ
คุณสุเทพก็ใช้เส้นทางออกจากสามเสนผ่านพระราม6แล้วผ่านอุรุพงษ์ไงคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผ่านอุรุพงษ์ไม่ได้จะเข้าหลานหลวงอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พอตอนผ่านอุรุพงษ์เนี่ยอุทัยยอดมณีและทีมงานคปท.ค่ะ
ค่ะ
กับกองทัพธรรมออกมาต้อนรับ
อ๋อค่ะ
แล้วเปิดทางให้ค่ะคือเอาเวทีออกค่ะ
ค่ะ โอ
เวทีที่เป็นรถใช่ไหมคะ
้ค่ะ ค่ะ
พอกองทัพสามเสนผ่านอุรุพงษ์นั้นเขาก็เลื่อนรถออกไปแอบข้างๆค่ะ
ค่ะ
และคนที่แบบกองทัพธรรมที่อยู่เนี่ยก็แอบของแล้วกองทัพของสามเสนก็ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
คุณอุทัยกับคุณสุเทพก็เจอกัน
ค่ะ
พี่น้องที่อุรุพงษ์กับพี่น้องจากสามเสนก็เจอกัน
ค่ะ
ปรบมือปรบไม้ส่งรอยยิ้มและทักทายกันค่ะ
ค่ะ
รู้ตกใจมากพอจากอุรุพงษ์เสร็จปุ๊บคนก็ถามต่อว่าแล้วคุณสุเทพจะไปไหนต่อ
ขนลุกนะคะ ค่ะ ค่ะ
จากอุรุพงษ์เป้าหมายถัดไปพอเข้าหลานหลวงปุ๊บเนี่ยก็ไปที่อนุสาวรีย์ราชดำเนินค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และถึงตรงจุดนั้นหยุดเพื่อให้เข็มนาฬิกานั้นตรงกันกับสีลมค่ะคือเที่ยงกับ34นาที
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพื่อที่จะ เป่านกหวีดปิดหน้าต่างเพื่อที่จะเป่านกหวีดพร้อมกับสีลมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าพอถึงเที่ยง34นาทีนั้นเสียงนกหวีดดังกึกก้องกล้องของเราเนี่ยขึ้นสู่ที่สูงค่ะเราจึงได้พบว่าหัวขบวนเนี่ยอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแต่ท้ายขบวนนั้นเนี่ยยาวสุดลูกหูลูกตาค่ะ
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะค่ะ
คือมองไม่เห็นค่ะ
ค่ะ
มีแต่ธงปลิวสวายคือเราเห็นคือไม่สามารถจะเห็นคนเลยเห็นจำนวนธงอะธงยิบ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 เป็นทะเลธงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าหางแถวอยู่ไหนและไม่อยากจะฟังแล้วว่าใครจะพูดว่าหางแถวอยู่ไหนเพราะเราไม่เห็น
ค่ะ
ค่ะ
คือแค่เราไม่เห็นเราก็รู้แล้วมันเยอะ
อา
ค่ะ
ดูจากกล้องอะนะคะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็พอที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกระเป๋านกหวีดเสร็จ
ค่ะ
ถัดไปล่ะจะไปไหนไปวางพวงหรีด
ค่ะ ค่ะ
วางพวงหรีดรำลึกถึง ที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาค่ะ
อืม
โดยที่คนในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยหลายท่านที่เป็นคณะกรรมการสามเสนเนี่ยก็เป็นผลผลิตจากเดือนตุลาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
จากเดือนตุลาก็มีท่านวิทยาแก้วพรดายคุณถาวรเสนเนียมก็ถือพวงหรีดซึ่งเขียนว่าเวทีสามเสน
ค่ะ ค่ะ
เอาไปวางนะคะแล้วก็ลำลึกยืนลำลึกจากนั้นก็ออกมาแล้วคุณสุเทพก็นำประชาชนเดินทัพต่อ
ค่ะ
เดินต่อจากอนุสรณ์สถานไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อขอโชค
ค่ะ
ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ
พอจากเจ้าพ่อจากเมืองแล้วไปไหนต่อคะดิฉันก็วิ่งถามคุณสุเทพถามคุณสุเทพว่าแล้วจากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเราจะไปไหนกันต่อล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณสุเทพบอกว่า เป้าหมายถัดไปเป็นเป้าหมายสุดท้ายผมจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดมาตอนเช้า10
อืม
โมงเลยค่ะ
ค่ะ
ว่าจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณสุเทพก็เดินดิ่งเลยนะคะพาประชาชนนะคะซึ่งก็ไม่รู้จะไปไหนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดินดิ่งเลยค่ะแล้วมาที่ประตู
ค่ะ
วัดพระแก้ววิเศษชัยศรีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประตูใหญ่ด้านหน้า แล้วก็ พาประชาชนเนี่ยที่ตรงนั้นก็มีเครื่องสักการะค่ะ
อืมค่ะ
เครื่องสักการะพระแก้วมรกตค่ะ
อ๋อค่ะ
คุณสุเทพเนี่ยก็คุกเข่าทุกคนคุกเข่ากันหมดเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณสุเทพก็ถวายบังคมบูรพกษัตริย์แล้วกราบพระแก้วมรกต
ค่ะ
นะคะเปิดกลวยดอกไม้
ค่ะ
มอบดอกไม้ถวายดอกไม้นะคะเครื่องหอมเครื่องเงินเครื่องทองตามหลักประเพณีนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นคุณสุเทพก็กล่าวประกาศปฏิญาณตน
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเรานั้นเป็นคนดีเป็นคนไทยที่ดี
ค่ะ
เราออกมาวันนี้เนี่ยเพื่อออกมาแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเกิดเมืองนอนของเรามาตุภูมิของเรา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่มาคิดทำไม่ดีใครที่มาคิดทำร้ายประเทศของเราประเทศไทยก็ขอให้มันต้องมีอันเป็นไปทำการสิ่งใดไม่สำเร็จไม่รุ่งเรืองไม่ได้รับชัยชนะจะแก้ไขกฎหมายก็ทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จากนั้นทุกก็พากันประกาศคำปฏิญาณตน
ค่ะ
แล้วก็สาปแช่งนะคะ
อืม
จะเรียกว่าอะไรที่เพราะกว่านี้ได้ไหมคะ
<laughs>
คือ อยากให้มันสำเร็จอะ
อา
ค่ะแต่ก็พูดเพราะกว่านี้นะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นท่านก็ พอประกาศเสร็จปุ๊บก็กล่าวคำประกาศแล้วก็หันมาบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเสร็จสิ้นภารกิจ
อืม อ๋อ
ของการเดินเท้ากองทัพสามเสนแต่เพียงเท่านี้ในวันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นพักกองทัพประชาชนด้วยการรับประทานอาหารซึ่งทางครัวสามเสนพามาด้วยตั้งแต่เช้าตอนนี้ประชาชนแน่นท้องสนามหลวงนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ตอนนี้เหรอคะ
นั่งกินอาหารกันค่ะ
ค่ะ
บางคนเอาอาหารเสร็จแล้วก็กลับบ้านบางคนก็ยังมีความสุขอยู่กับการเดินหลายคนอาจจะไม่เคยมาสนามหลวงก็มาชื่นชมนะคะคุณถนอมอ่อนเกตพลก็ยังโบกธงอยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
คุณสสลูกหมูลูกหมีลูกแนน
ค่ะ
คุณบุญยอดคุณสาธิตคนพวกนี้ไม่ทราบรับประทานอะไรมานะยังคึกคักอยู่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะที่เวทีสามเสนยังคงมีคนอยู่ใช่ไหมคะคุณอัญชลีคะ
แล้วก็กลับมาที่เดิมที่ ค่ะ มีค่ะเขากลัวว่าจะมีคนมาลักขโมยของไปเวทีสามเสนยังมีคนอยู่นะคะยังมีคนเฝ้าของอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะกลับพอเขากลับไปเนี่ยจะมีทีมงานเจ้าหน้าที่เนี่ยของเวทีสามเสนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ดูแลเวทีอยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็พอเขากลับไปเวทีก็จะต้อนรับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเย็นนี้ไปเจอกันที่สามเสนเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะ
กับสามเสนแล้วเขาเชื่อว่าเย็นนี้สามเสนนั้นจะแตกแน่
ค่ะ โอ้ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะวันนี้คนมาเนี่ย ไม่อยากจะพูดว่ามันเยอะอ่ะ มันยุบยับไปหมดเลยคุณนุชนาเกิดคุณนันทิยาเห็นภาพใช่ไหม
คุณอัญชลีทำข่าวเนี่ยสมัยคุณอัญชลีที่ทำข่าวสมัยขับไล่คุณทักษิณกับณวันนี้เนี่ยต้านพรบนิรโทษกรรมเนี่ยคนตรงจุดไหนมากกว่ากันคะเนี่ย
พอๆกันเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริงแล้วพอตอนคุณ
เพราะว่าที่สีลมก็คนเยอะนะคุณอัญชลี
ใช่ก็พอมาถึงตอนที่มาถึงที่อนุสาวรีย์เนี่ยนะคะคุณตะเกินสมทรัพย์เนี่ยเดินเข้ามาแล้วบอกว่ามาเพิ่งมาจากสีลมคนแน่นมากแน่นทั้งถนนเลย
ค่ะ คือเกินคาดทุกคนขนลุกหมดเลยอะค่ะพี่ปอง
ค่ะแน่นทั้งถนนเลยก็ปรากฏว่าพอดิฉันก็ไปถามคุณสุเทพค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าคุณสุเทพทราบไหมคะว่าสีลมนั้นแน่นทั้งถนนเลยคุณสุเทพบอกว่านั่นคือสัญญาณที่ดีของเรายุบยับขนาดนี้สามเสนยุบยับขนาดนี้สีลมแน่นทั้งถนนขนาดนั้นเพราะฉะนั้นมันแปลว่าสถานการณ์การเมืองต่อจากนี้ไปยิ่งลักษณ์อยู่ต่อไปไม่ไหวแน่คุณสุเทพก็ตอบอย่างนี้นะคะถ้าใครดูสายทอดบูสกายก็คงจะได้ยินได้ฟังว่าคุณสุเทพฟันธงฉับเลยว่าคุณยิ่งลักษณ์อยู่ต่อไปไม่ได้แล้วแล้ววันนี้คนที่มาที่ขบวนสามเสนเนี่ยนะคะเป็นขบวนของคนแบบคนรุ่นใหม่อะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะค่ะ ค่ะ เป็นเด็กรุ่นใหม่
ลางานอะ
ค่ะค่ะคุณอัญชลีทราบไหมคะที่สีลมอ่ะเขาใช้คำว่าออกไปออกไปสมัยขับไล่คุณทักษิณเลยอะค่ะวันนี้
อ๋อเหรอคะ
ใช้คำว่าออกไปพอเป่านกหวีดแล้วก็บอกว่าออกไปออกไปออกไปทีนี้ปรากฏว่าตอนนี้มันมีรายงานข่าวนี้พี่ปองว่าคนกระแสของคนตอนนี้มันไปไกลกว่าการชุมนุมที่สามเสนคือจะขับไล่คุณยิ่งลักษณ์รัฐบาลเลยอะค่ะ
ค่ะ คือการชุมนุมที่สามเสนเป็นแค่ไม่ให้ออกกฎหมายอะยับยั้งใช่ไหมคะแต่มวลชนล้ำหน้าแล้วบอกว่าจะไม่เอาละ
ค่ะ ใช่คือคนเนี่ยไปไกลมากแล้วใช่ค่ะคือทนไม่ทนแล้วกับรัฐบาลชุดนี้
โอ้จะไม่เอาเธอยิ่งลักษณ์ อ๋อเหรอคะแต่ว่าวันนี้บรรยากาศคือดีมากตอนที่ว่าคือประชาชนเวลาเดินมาเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะขนาดนั้นเลย ค่ะ
สองฝากฝั่งเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือมวลชนจำนวนหนึ่งที่เดินมาใช่ไหมคะพอถึงสถานี
ค่ะ
BTS เนี่ยก็หลายคนเนี่ยก็ลงจาก BTS มาสมทบ
ค่ะ
กลางขบวน และเวลาเราผ่านที่ถนนพระราม 6จะมีสถานที่ราชการเยอะเหมือนตอนอุรุพงษ์เดินทัพเลยค่ะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
คือจะมีประชาชนข้าราชการเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือเปิดหน้าต่างมาแล้วก็โบกไม้โบกมือทักทายอำนวยอวยชัยให้กับขบวนสามเสนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะตอนที่ผ่านโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคณะแพทย์บุคลากรทางการแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่อาจารย์ทั้งหลายนั้นออกมาที่หน้าโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะมาทักทายขบวนสามเสนด้วยการส่งรอยยิ้มชัยโยโห่ร้องและโบกไม้โบกมือเหมือนกับที่กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็สำนักงานต่างๆทั้งสองฝั่งแล้วก็บนสะพานลอยทุกสะพานลอยเลยที่ผ่านเนี่ยนะคะจะมีประชาชนไปยืนรอค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะวันนี้เนี่ยทุกภาคส่วนไม่มีใครไม่ออกมาเลยนะคะคุณอัญชลีเพราะว่ากระแสนี้เนี่ยคือจุดติดมากๆเลยแล้วก็
ตื่นเต้น ค่ะ
จะเลยเถิดไปถึงการขับไล่รัฐบาลด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจับตามองมากๆ เพราะว่าปรากฏการณ์วันนี้นะคะของการชุมนุมที่สามเสนแล้วก็มีการแสดงพลังในวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าประชาชนสองข้างทางเนี่ยให้การสนับสนุนโดยตลอด
ค่ะ ใช
คุณอัญชลีเห็นบอกว่าระหว่างที่เดินไปประชาชนที่อยู่ใกล้ตรงไหนก็เข้าขบวนอย่างนั้นเลยเหรอ่คะ
่ ใช ใช่ค่ะจะอยู่ตรง BTS เข้าขบวนบางคนเนี่ยตึกแถวอยู่หน้าถนนเดินเข้าขบวนอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือสำทับกันแบบเข้ามารวมกันมารวมกันมารวมกันมันถึงทำให้แบบไม่อยากฟังแล้วว่าใครจะพูดว่าท้ายแถวอยู่ไหน
ค่ะ ค่ะ
แค่ฉันไม่เห็นพอใจแล้ว
ค่ะ
<laughs> คือคนนึงมาก็บอกทีนึงคุณนุชนาถนึกออกไหมคะคนนึงมาก็บอกโอ้โหท้ายแถวอยู่ตรงนั้นท้ายแถวอยู่ตรงนี้มันช่างไม่เหมือนกันเลยสักที่นึงจะบอกจะไม่ฟังแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แค่ฉันไม่เห็นฉันก็พอใจอยากให้ฉันเห็นแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าฉันเห็นปวดหัว
อุ้ยวันนี้เนี่ยถ่ายทอดสดนะระบบ Blue Sky เนี่ยล่มดูไม่ได้คนดูกันเยอะมากวันนี้นะคะต้องยอมรับใช่
จริงป่ะฮะจริงเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่โชคดีเพราะวันนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะ
มือถือเนี่ยดูไม่ได้เลยคุณอัญชลี
แต่งหน้าเลย
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ พี่ปองคะตกลงแล้วนะตอนนี้ก็จะมีการหยุดพักทานข้าวกันที่สนามหลวงแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเดินกลับไปที่
ค่ะ
ค่ะ
สามเสนนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีการหยุดพักรับประทานอาหารกันที่สนามหลวงแล้วก็แยกย้ายกันไปใครอยากกลับสามเสนก็กลับใครไม่
ค่ะ
ค่ะ
อยากกลับสามเสนก็กลับบ้านไปก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ไปเจอกันที่สามเสนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเมื่อเช้าพาดหัวข่าวของโพสต์ทูเดย์ที่บอกว่าลุกพลึบกันทุก
อ่า ค่ะ
อ่
ใช
ภาคส่วน่
าใช่ค่ะ
ดิฉันเชื่อว่ามันนับถอยหลังแล้วล่ะค่ะแล้วตอนนี้คุณยิ่งลักษณ์เห็นว่าไปอู่ตะเภาเหรอคะ
ค่ะ อืม ไม่ค่ะอยู่ทำเนียบวันนี้เพิ่งจะถ่ายรูปยิ้มสวยค่ะคุณอัญชลีถ่ายรูปยิ้มสวย
อ๋อตกลง เปลี่ยนใจไม่ไปอู่ตะเภาแล้วเหรอคะ
อยู่ทำเนียบ แล้วก็หลานเขาเข้าไปด้วยไม่อยู่ค่ะอยู่ทำเนียบหลานเขาเข้าไปด้วยค่ะวันนี้เพื่อกลบข่าวลือว่าเขาหนีไปคุณยิ่งลักษณ์อยู่ทำเนียบแล้วก็บอกว่าวันนี้แหละจะมีการหารือเรื่องของคดีปราสาทพระวิหารหารือหน่วยงานด้านความมั่นคง
เหรอฮะ อ๋อ
ค่ะ
เอาเรื่องปราสาทพระวิหารมากลบเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมเหรอคะ
เขาเนียนๆอยู่ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วเห็นปรากฏว่าเห็นบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วตอนนี้ให้สัมภาษณ์แล้วหรือยังคะ
ก็ให้สัมภาษณ์นิดหน่อยอะค่ะบอกว่าถ้ากฎหมายนี้ออกมาแล้วจะปรองดองค่ะ
แล้วดู กฎหมายฉบับนี้ออกมาแล้วจะปลองดองระหว่างในคนในครอบครัวของเขาอะเหรอคะ
หยุดเดินหน้าค่ะ ค่ะใช่ค่ะวันนี้ยังยิ้มสวยจับไม้จับมือกับคนที่มาเยี่ยมเยียนที่ทำเนียบอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะตำรวจก็ยังกอดทำเนียบกับสะพานแน่นเลยค่ะ
ตายละ อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ตายละที่เขาบอกว่า
กลัวคุณพี่ปองจะไปที่ทำเนียบก็เลยกอดทำเนียบกับสะพานแน่นเลยค่ะไม่ไปไหนเลยค่ะ
อ๋อ เหรอคะมีหน้าเมื่อเช้านี้เห็นมีคนบอกว่า
ค่ะ
ตำรวจเนี่ยเคลียร์ทางให้สามเสนเลยอ่ะคือหมายถึงว่าไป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 รีบไปแล้วรีบกลับไปนะเธออย่างนี้เลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพอเวลาผ่านสี่แยกมาแต่ละสี่แยกอะค่ะจะมีตำรวจเนี่ยเคลียร์ให้หมดเลยหลังจากที่ตอนเช้าหรือจากที่เมื่อคืนนี้ตำรวจเตรียมบล็อกเลยค่ะ
ค่ะ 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 อ๋อเหรอคะ
คือเมื่อคืนเนี่ยเขาเดากันว่าคุณสุเทพเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งแบบตอนนี้กำลังร้อนมาก
ค่ะ
คงจะพากองทัพประชาชนบุกทำเนียบบุกสภา แต่ปรากฏไม่ใช่ค่ะคุณสุเทพพามาไหว้พระเป่านกหวีดสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วตอนนี้คุณสุเทพเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงรู้ไหมคะที่ฉันถามที่ฉันสัมภาษณ์คุณแทนเทือกสุบรรณ
ค่ะ ผิดคาดค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถามคุณแทนว่าคุณแทนคะคุณแทนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องบรรยากาศที่เกิดขึ้นจากเวทีสามเสนในเวลานี้คุณแทนบอกมันคือไม่เคยคิดอะว่าจะมีขนาดนี้แล้วถามคุณแทนว่าคุณแทนคะคุณแทนคิดอย่างไรเกี่ยวกับบทบาทของคุณสุเทพคุณแทนก็ตอบแบบ
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆสบายๆเลยบอกว่าตอนเป็นรองนายกรัฐมนตรีเรตติ้งไม่ค่อยดีนะแต่เป็นหัวหน้าม็อบโอ้โหสุดยอด
ตอนนี้เรตติ้งดีมาก
เพราะอะไรรู้ไหมคะ ทุกครั้งที่กองทัพประชาชนจากสามเสนเนี่ยหยุดพักจัดระเบียบแถว
ค่ะ
ไม่ใช่หยุดพักเพราะเหนื่อยนะแต่จัดระเบียบแถวเพราะว่าปลายแถวแบบคนมาเพิ่มคนมาเพิ่มในระหว่างทางอะนะฮะ
ค่ะ
ดูอ้วนๆขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือ
ค่ะ
ระหว่างนั้นเนี่ยจะมีคนกรูกันเข้ามาตรงจุดนั้นๆเพื่อที่จะมาขอถ่ายรูปกับคุณสุเทพตลอดทางเลยค่ะ
ค่ะ
อื
ค่ะ
เชื่อไหม
ค่ะ
ม
คะ
อืม
ค่ะ
จริงๆขนาดหล่อๆหล่อๆพวกเด็กๆหนุ่มๆหล่อๆในพรรคเนี่ยไม่มีใครมองเลยค่ะ
ค่ะ
แพ้คุณ
ค่ะ
สาวแก่แม่ไม้เฒ่าชแลแก่ชราทุกรุ่นทุกวัยทุกเพศทุกการ
สุเทพเลยนะคะ
ค่ะ
ศึกษากรูกันเข้าไปกอดพุงคุณสุเทพแล้วขอถ่ายรูป
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ทุกคนเลยค่ะ
พี่ปองเหน็ดเหนื่อยมาแล้วตอนนี้ทางทีมงานบลูสกายบอกว่าอยากจะให้พี่ปองเนี่ยได้พักรับประทานอาหาร แล้วก็ได้เช็ดหน้าเช็ดตา เพราะว่าดูเหน็ดเหนื่อยตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงความคืบหน้าเราติดตามต่อในช่วงเย็นค่ะพี่ปองคะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณนันทิยาและคุณชนะสวัสดีท่านผู้
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชมและท่านผู้ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ